สวัสดีคุณผู้ฟังครับสำหรับเรื่องนี้นะครับก็จะเกี่ยวกับผีปอบนะฮะผมซึ่งผมก็เคยได้ยินแต่คนเฒ่าคนแก่เล่าให้ฟังนะครับผมแล้วก็เคยดูแต่ในหนังอะไรเงี้ยครับจนครั้งหนึ่งนะครับมีโอกาสได้อยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะครับผม ก็เลยจะจะเอาเรื่องนี้มาแชร์ให้เอ่อ เพื่อนๆฟัง คือที่บ้านนอกของผมเนี่ยนะครับเขาจะขึ้นชื่อเรื่องของ คาถาอาคมนะครับคือคุณตาผมเนี่ยก็เป็นคนที่เล่นขุนไสยเล่นใช้คาถาอาคมอะไรเงี้ยนะครับแล้วคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านเนี่ยก็จะเลี้ยงผีกันเยอะ มากๆนะครับตามความเชื่อนะครับแต่พอรุ่นพวกผมแล้ว พวกคนเฒ่าคนแก่รุ่นเนี้ยก็ทยอยทยอยเสียกันไปแล้วก็บางบ้านก็จะให้วิชาต่อลูกหลานบางบ้านก็ไม่ได้ให้อะไรอย่างเงี้ยครับผม มีอยู่วันหนึ่งที่ผมกลับมาเยี่ยมคุณตาคุณยายนะครับผมในช่วงเทศกาลจำไม่ได้ว่าเป็นสงกรานต์หรือปีใหม่อะไรสักอย่างเนี่ยนะครับผม ที่ไร่ของคุณตาผมเนี่ยเขาจะปลูกเอ่อเม็ดมะม่วงหิมพานต์ปลูกไว้เยอะมากหลายต้นมากและเนี่ยก็เป็นรายได้ของพวกผมเลยนะครับเพราะว่า ถ้าเราเก็บเก็บเม็ดมะม่วงไปขายเนี่ยเราจะได้กิโลละยี่สิบห้าบาทนะครับก็จะมีคนมารับถึงไร่เลยแล้วเวลาทุกครั้งที่ผมกลับมาที่บ้านนอกเนี่ยครับผมกับน้องชายกับพี่ๆเนี่ยก็จะมาแย่งกันเก็บเพราะว่าเราอยากได้เงินค่ากินขนมนะครับแบบว่าวันหนึ่งเนี่ยได้กันหลายร้อยเลยนะฮะผม คุณตาคุณยายก็จะปล่อยให้เราเก็บไปเพราะแบบว่าอยากให้หลานๆมีเงินไปกินขนมนะฮะ ซึ่ง ไร่ผมเนี่ยก็จะประมาณแบบว่า เกือบหกสิบไร่ได้นะครับแต่ว่าไร่ทางตอนบนเนี่ย จะไม่มีใครกล้าขึ้นไปเพราะหนึ่งเลยคือมันค่อนข้างที่จะรกนะครับแล้วก็มีเรื่องเล่าต่างๆนานาว่าผีดุนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยไม่ค่อยมีใครกล้าขึ้นไปแต่ผมเนี่ยด้วยความโลภไม่อยากมาแย่งกับพี่ๆแถวแถวแถวตรงเนี้ยแถวแถวเถียงนาอะไรเงี้ยครับผมก็เลยตัดสินใจไป ไล่ทางตอนบนนะครับผม ผมก็เรียกหมาผมไปด้วยนะครับหมาตัวนี้เป็นหมาไทยนะครับผมค่อนข้างจะนิสัยน่ารักชื่อว่ากีวีนะครับก็พาเจ้ากีวีเนี่ย ไปเป็นเพื่อนนะครับ ผมก็เดินไล่เก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อยู่ดีๆมียายคนหนึ่งนะครับตัวเล็กๆผมสั้นหัวงอกทั้งหัว เดินเข้ามาหาผม แล้วก็มาทักผมว่า มาแล้วเหรอ พ่อแม่ไม่มาเหรอ อะไรเงี้ยผมก็ตกใจเว้ยว่ารู้จักผมได้ไงเพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ฟัง ผมเนี่ย ใช้ผ้าขาวม้านะครับ คลุมทั้งหน้าเลยนะฮะ แล้วก็เหลือแค่ตานะครับซึ่งดูไม่ออกแน่นอนว่าผมเป็นใครและผมเพิ่งมาจากกรุงเทพด้วยซ้ำแต่อยู่ดียายคนนี้ก็มาทักผมแบบนี้ผมก็งงเว้ยว่าเขาเป็นใครพอเขาถามผมจบไม่นาน เจ้าหมาผมเนี่ยที่ชื่อกิวี่เนี่ยก็วิ่งมาเห่าแกแล้วก็กระโดดใส่แก พยายามจะกัดนะครับพยายามจะนู่นนี่นั่นซึ่งหมาผมเนี่ยตั้งแต่ผมเลี้ยงมันมาเนี่ย มันเป็นหมาที่ชอบเล่นกับคนมากไม่เคยดุร้ายนะครับแต่กับยายคนนี้อยู่ดีๆมันจะพุ่งเข้าไปกัดยายแล้วผมก็ต้องไปห้ามมันฉุดกระชากลากมันออกมา แล้วก็รีบพามันกลับมา ที่เถียงนานะครับก็มาเล่าเรื่องนี้ให้ตาฟัง ตาก็บ่นเลยบอกว่าไปทำไม ตรงนั้นน่ะผีดุไอ้ยายคนนั้นน่ะมันเป็นปอบ อะไรเงี้ยผมก็แบบเฮ้ยจริงปะเนี่ยตาพูดเป็นเล่น ตาก็บอกจริงๆ บังเอิญ ผมเพิ่งรู้มาว่าไร่ตอนบนของผมเนี่ยติดกับ ไร่ของคุณยายคนนี้ที่เขาลือกันว่าเขาเป็นปอบนะครับผมผมก็ฟังแล้วผมก็ตกใจอะไรเงี้ยก็แบบว่าผวาไปนิดนึงบอกเอ้ยมันมีจริงเหรอวะอะไรอย่างนี้เนาะแอบเก็บความสงสัยนี้ไว้ในใจนะฮะ จนตอนเย็นนะฮะ หลังจากที่เรากินข้าวอะไรกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ผมก็นั่ง คุยกับเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับเป็นญาติกันเนี่ยแหละเราไม่ได้เจอกันนานแล้วก็นั่งคุยกันแล้วรุ่นพี่รุ่นน้องผมคนนี้เขาก็มีภรรยา ที่เพิ่งจะแท้งลูกนะครับผม มานั่งอยู่ด้วย นะครับผม นั่งอยู่ดีๆสักแป๊บเดียวเอง เชื่อไหมว่า พี่ผู้หญิงคนเนี้ยอยู่ดีๆเขาก็เป็นลมร่วงลงไปกลางอากาศเลยพวกผมก็นั่งมองกันแล้วก็แบบ งงตอนแรกนึกว่าแกง่วงหรืออะไรแต่ปรากฏไม่ใช่เพราะอยู่ดีๆแกก็ตะโกนโวกเวกโวยวายแบบไม่ไปไม่ไปไม่ไปหนูจะอยู่นี่หนูจะอยู่นี่ไม่ไปอะไรเงี้ย ทุกคนก็ได้ยินแล้วก็ตกใจกันว่าคืออะไรก็พยายามแบบว่ามาเรียกแกให้ได้สตินะฮะแล้วสักพักหนึ่งตาผมก็ลงมาจากบ้าน ตาผมก็ลงมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็เอาพระมาคล้องใส่คอให้ แล้วก็ชี้ไปทางแบบว่าอ่านอกบ้านแล้วก็บอกมึงไปเลยนะอย่ามายุ่งกับลูกหลานกู เสร็จปุ๊บ พี่ผู้หญิงเขาก็ อาการดีขึ้นครับพอได้สติปุ๊บตาผมเขาก็ทำการแบบว่าผูกข้อไม้ข้อมือให้นู่นนี่นั่น ตามพิธีของคนแบบว่าที่มีที่มีคาถาอาคมฮะ เราก็ถามเขาว่าเขาเป็นอะไรเขาบอกว่าเมื่อกี้ระหว่างที่เขานั่งนั่งอยู่เนี่ย เขามองไปทางเสาไฟที่ยังเยื้องกับบ้านนะครับผม แล้วเขาเห็นคุณยายคนหนึ่งเนี่ย ตัวเล็กๆผมงอกๆนะฮะผมโบกมือเรียกให้มาหาเรียกให้มาหา แล้วเขาก็แบบว่าไม่ทำท่าไม่สนใจ เสร็จปุ๊บ เขาก็หันกลับมามองพวกผมก็เห็นพวกผมนั่งคุยไม่ได้สังเกตเห็นยายคนนี้เลย และพอเขาหันกลับไปอีกทีปรากฏว่า ยายคนนี้ คือพุ่งเข้ามาหาเขาด้วยความไวและพยายามจะมาบีบคอเขาและและบอกเขาว่ากูจะเอามึงไปอยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยโวยวายว่าไม่ไปไม่ไป อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เราได้เห็นกันในตอนนั้นนั่นแหละฮะอ่าหลังจากเช้าวันต่อมานะครับผมตาผมเนี่ยก็เลยพาพวกผมเนี่ยขึ้นรถกระบะไปไปที่วัดอ่าประจำหมู่บ้านแล้วครับผมแล้วก็ไป บอกกับเจ้าวาดนะครับว่าลูกหลานเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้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 ขึ้นเจ้าวาดก็เลยทำพิธีการพรมน้ำมนต์ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วก็มาที่บ้านไม่รู้ว่าทำพิธีอะไรสักอย่างผมก็จำไม่ค่อยแม่นนะครับคล้ายๆแบบว่าเอาสายสิญจน์มาโยงทั้งบ้านเลยนู่นนี่นั่นนะครับผมแล้วก็มาทำพิธีพรมน้ำมนต์โน่นนี่นั่นให้เพื่อไม่ให้แบบว่า วิญญาณของผีปอบหรือสิ่งไม่ดีเนี่ยเข้ามายุ่งเกี่ยวกับคนในบ้านนะครับผมอันนี้ก็เป็นประสบการณ์เกี่ยวกับผีปอบ นะครับผมทุกวันนี้ผมไม่รู้ว่ายายคนนี้เนี่ยเขาเสียชีวิตไปยังนะฮะหรือว่ายังอยู่หรือเปล่านะครับผมเพราะว่าไม่ได้กลับต่างจังหวัดนานแล้วนะฮะผมเดี๋ยวถ้า ยังไงได้มีโอกาสกลับไปที่บ้านนอกก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเรื่องผีปอบท้ายหมู่บ้านนะฮะ